ขอเจริญในธรรม วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันพฤหัส เป็นวันที่เราสมมุติกันว่า เราจะต้องทำความดี นั่นเป็นเพราะว่าเราได้สมมุติศาสนาธรรมชาติขึ้นมา เมื่อเราสมมุติศาสนาธรรมชาติขึ้นมาแล้ว เราก็สมมุติต่อว่า ทุกๆวันพฤหัสนี้เราจะต้องสร้างความดี ความดีก็มีหลากหลายวิธีด้วยกัน ตั้งแต่การรักษาศีลก็ดี การฟังธรรมก็ดี การทำสมาธิก็ดี การเจริญปัญญาก็ดี นี่เป็นความดี ที่เราจะต้องมาทำในวันพฤหัส หรือทุกๆวันที่เรามีโอกาส แต่เนื่องด้วยเราหาโอกาส แต่ละวันนั้นยาก ก็เลยได้ตั้งอกตั้งใจสมมุติว่า ทุกๆวันพฤหัส อย่างไรเราจะต้องเสียสละ หน้าที่การงานอย่างอื่น เพื่อจะสร้างความดีให้ได้ เพราะฉะนั้นเดือนหนึ่งเราก็จะมีโอกาสทำความดีได้สี่วันหรือสี่ครั้ง เมื่อถึงวันพฤหัสเมื่อใด เราจะต้องทำความดี อย่างใดอย่างหนึ่งที่มีโอกาส วันนี้ก็ถือว่าเราได้มีโอกาสถือศีล เพราะศีลเนี่ยถือได้ทุกวันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ก็อยากจะให้โอกาสอีกอย่างหนึ่งก็คือการฟังธรรม อย่างไรก็แล้วแต่การฟังธรรม ซึ่งทำให้เราเกิดสติปัญญา อย่าลืมว่าทุกสรรพสิ่งเหล่านี้เนี่ย ต้องอาศัยกับธรรมชาติทั้งหมด ธรรมชาติจะมีอิทธิพลกับทุกสรรพสิ่ง แต่ธรรมชาตินั้นจะส่งผลให้กับทุกสรรพสิ่งเหล่านั้นแตกต่างกันไป เช่น การส่งผลกับดวงจิต ดวงจิตก็มีอยู่มากมาย มนุษย์ก็ดี เทวดาก็ดี พรหมก็ดี เปรตก็ดี อสุรกายก็ดี สัตว์นรกก็ดี หรือสัตว์เดรัจฉาน อันนี้จะส่งผลอยู่สองประการ นั่นคือความทุกข์กับความสุข เพราะฉะนั้นขอให้พวกเราจงศึกษาเข้าใจธรรมชาติ เพราะธรรมชาติเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ถ้าเราไปเข้าใจสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เราก็สามารถที่จะอยู่เหนือสิ่งที่ยิ่งใหญ่นั้นได้ เพราะอย่าลืมว่าธรรมชาติแม้ยิ่งใหญ่ขนาดไหน มนุษย์เราสามารถที่จะยิ่งใหญ่กว่าธรรมชาติเหล่านั้นได้ ด้วยสติด้วยปัญญา หากมนุษย์ ใด มีปัญญารู้แจ้งเห็นจริงในธรรมชาติเหล่านั้น มนุษย์นั้น ก็ย่อมที่จะควบคุม และอยู่เหนือธรรมชาติเหล่านั้น มนุษย์นั้นสามารถที่จะเลือกได้ว่า จะให้ธรรมชาตินั้นส่งผลแต่ความสุขอย่างเดียวหรือความทุกข์อย่างเดียว เพราะเมื่อเรามีปัญญา รู้เท่าทันในธรรมชาติเหล่านั้น เราก็จะรู้เหตุรู้ปัจจัยที่จะทำให้เกิดความทุกข์ก็ได้ความสุขก็ได้ เพราะนั้น เราเป็นมนุษย์ที่สามารถที่จะ เข้าใจธรรมชาติเหล่านั้นได้ เพราะฉะนั้น ให้เรา จงเจริญปัญญา เพื่อให้รู้แจ้งเห็นจริงในธรรมชาติเหล่านี้ เราก็จะได้ค้นพบวิธี ที่จะ ทำความต้องการให้เกิดแก่เราได้ หากเราต้องการความสุขเราก็จะได้รู้วิธีและเหตุปัจจัยที่จะทำให้เราเกิดความสุขได้ เพราะความสุขในธรรมชาติที่ส่งผลนั้น มีหลายระดับชั้นด้วยกัน มีอย่างหยาบๆก็ความสุขที่เกิดจากกิเลสตัณหาทั่วไป อย่างละเอียดก็เกิดจากความสุขที่ ไม่เหลืออะไร เกิดความสุขจากความว่างเปล่า เป็นความสุขที่ละเอียด เพราะฉะนั้นหากเราต้องการความสุขแบบไหนอย่างไร เมื่อเราเข้าใจธรรมชาติดีแล้ว เราก็สามารถที่จะควบคุมได้ และเราสามารถที่จะเลือกได้ว่า เราจะไปอยู่ตรงจุดไหนมุมไหนของธรรมชาติ นี่คือความมหัศจรรย์ หากเราเข้าใจธรรมชาติได้ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคน จงพยายามศึกษา หาวิธี ที่จะ ควบคุมธรรมชาติเหล่านั้นให้ได้ วันนี้ก็ถือว่าใช้เวลาพอสมควร ก็ต้องขอให้ทุกคนนั้น จงประสบความสำเร็จ เกิดสติปัญญาเข้าใจหลักธรรมชาติให้ได้ในเร็ววัน เจริญธรรม